สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ก็สั่งฟางมาแล้วฮะ ก็สั่งมาประมาณร้อยฟ่อนก่อน ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณรวมๆ เอ่อ สามเดือนนะครับผม ก็ วันสองวันครับ ก็กินฟ่อนหนึ่ง บางทีก็สามวันฮะ ฟ่อนหนึ่งนะครับผม ก็แล้วแต่ เอ่อ เขากินเยอะไม่เยอะครับผม ก็วัวประมาณสองตัว อันนี้ก็เป็นฟางใหม่นะครับผม ฟางข้าวหอมกอขอนะครับผม ก็ ฟางเขียวฮะ ฟางขาวเขียวนะครับ ฟางใหม่ ยังมีกลิ่นอยู่ครับ หอมๆ อันนี้ก็สั่งพริกไว้นะครับผม ก็เป็นพริก อ่า ซุปเปอร์ฮอตสองนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับพริกแดงจินดานะฮะ ก็ อ่า ใช้ได้ทั้งสดนะครับ และเป็นพริกแห้งหรือทำพริกป่นได้ครับผม ก็ สั่งเผื่อไว้ครับผม เผื่อได้ทำนะฮะ พริกป่น พริกแห้งนะครับผม <coughs> นี่ก็สั่งมาล็อตแรกก่อนครับ ก็ ห้าถาด ถาดหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าต้นนะครับ ร้อยห้าต้น ห้าถาดแถมหนึ่งถาดนะครับผม โปรเขาฮะ ถาดละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม รวมแล้วก็หกร้อยกว่าต้นนะครับ ก็ใส่แพ็คเป็นถุงมาถุงละห้าสิบสองถึงห้าสิบสามต้นนะครับผม ก็ต้นสวยแข็งแรงนะครับ
ไม่หัก
ไม่มีหัก
เห็นสภาพกล่องก่อน
ไม่มีโทรม ไม่มี อ่า เหี่ยวนะครับผม <coughs> ต้นกล้าก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ฮะ
ต้นสวยอยู่นะพี่
ต้นสูงอยู่ครับผม
อ้อย โอเค
ประมาณ สิบเซนขึ้นครับผม ความสูงของต้นกล้า
ครับสวัสดียามเช้านะครับเช้านี้ก็
อันนี้ก็กำลังเตรียมลงปลูกกันนะครับผม ก็ปลูกพริกแซมใน ร่องของมะละกอนะครับผม เพราะว่าเปิดสปริงเกอร์ น้ำมันลงร่องพอดีครับผม โดน โดน โดนมะละกอบางบ้าง แล้วก็ เอ่อ เหวี่ยงไปลงร่องพอดี ก็เลย เอาพริกครับผม มาลงดีกว่าครับ เสียดายน้ำที่ลงไปข้างร่อง แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับผม สำหรับ เอ่อ การปลูกพริกในสวนมะละกอนะครับ ถ้า <coughs> เป็นโรคเอาไม่อยู่มานี่ก็ไปทั้งพริกทั้งมะละกอนะครับ ทั้งสองอย่างนะฮะ ที่เขาห้ามกันก็จะมีพวกมะเขือ ตระกูลมะเขือ ตระกูลพริกเนี่ยที่ห้ามปลูก เอ่อ ใน สวนมะละกอนะครับผม ก็ ทดลองดูแล้ว ปลูกดูแล้วก็แมลงไม่มีมากวนนะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับ ที่ทดลองปลูกนะครับผม เอาแมลงอยู่ เอาโรคอยู่อยู่ฮะ ก็ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีใดๆนะครับ ปลูกแบบกินเองนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ที่ทดลองปลูกนะครับผม ก็เอาแมลงอยู่อยู่ฮะ ก็จะใช้เป็นพวก ชี สารชีวภาพนะครับผม พวก ปุ๋ยก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ น้ำส้มฟันไม้นะครับฉีดแต่ก็ฉีดบ่อยนะฮะสามวันสี่วันฉีดทีหนึ่งครับผม เพราะว่า อย่างยาไม่ได้ครับอย่างพวกยาเคมีก็ สิบห้าวันเดือนหนึ่งนะครับฉีดแต่นี่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่แรงเท่า <laughs> สารเคมีนะครับผมต้องสามวันนะฮะถึงนี้ เอาอยู่ถ้าปล่อยเกินห้าวันไปแล้วนี่จบเลยครับ <coughs> มะละกอก็ ค่อยๆโตครับผมจะไม่ก้าวกระโดดแบบต้นใหญ่ๆแบบ ใช้ปุ๋ยเคมีใช้พวก สารเคมีนะครับผม อันนี้แบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปลูกกินเองครับเหลือก็ขายฮะมะละกอ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม ก็จะเริ่มทยอยปลูกพวกผักนะครับพวกผลไม้นะครับผมอินทรีย์นะครับผม ไว้กินไว้ขายบางส่วนนะครับผม ก็จะได้มีรายได้นะครับบ้างครับผมเข้ามาในสวนนะครับ นี่ก็ทุเรียน <laughs> อะไรครับเดี๋ยวก็ฟื้นครับผม เพราะว่าช่วงแรกไม่ได้ใส่ยาเชื้อราให้เขาครับผม พลาดพลาดไม่ได้ใส่ยาเชื้อรา ก็เลยเป็นเชื้อราครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรักษาอยู่ครับผม <coughs> นี่ก็เริ่มทยอย ปลูกพริกนะครับผมซูเปอร์ฮอต นะครับแซม ในร่องก็แทบจะมองไม่เห็นต้นพริกกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ต้นยังเล็กอยู่อะ พอมาลงดินอย่างนี้ต้นเล็กเลยพอดู จับดูแบบตอนยังไม่ได้ปลูกฮะเหมือนต้นใหญ่เนี่ย ได้ สี่ร่องนะครับ <coughs> ร่องละห้าสิบเจ็ดหลุมห้าสิบเจ็ดต้นระยะห่างก็ประมาณ เก้าสิบเซนนะครับผมก็ปลูกแบบห่างๆนะฮะไม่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 ต้องชิดมาก ก็ ตกเกือบสามร้อยนะฮะ สามร้อยหลุม นะครับผม ประมาณสองร้อยกว่าเกือบ ห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็วัว <laughs> ยืนมองเลย ว่าทำอะไรเอ่ย เจ้าของทำอะไรไม่ มาตัดหญ้ากินเลยกินฟางไปก่อนนะลูกตอนเย็นนะก็กินหญ้า ตัดหญ้าไม่กินอันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับผมพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินนะครับผม
มอมอ
ตกฝั่งโน้นนะพระอาทิตย์สวยวันนี้สีแดงนะ นี่ก็ธงไลสีแดงครับก็ออกดอกนะก็สวยดีฮะ สำหรับดอกสีแดงนะครับผม สวยงามสวยงาม <coughs> ดอกสีแดงกับดอกสีเหลืองนะครับจะปลูกแบบ โตดีนะครับโตเร็วเป็นพุ่มไหวนะครับผมส่วนพวกแฮปปี้เน็ตดอกสีม่วงๆโตช้าครับผม แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยทนนะครับ อันนี้ก็มา มาติดรางน้ำนะครับผมตรงครัว ไทยครัวนอกนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เก็บฟางให้วัวไปก่อนนะครับผมเพราะว่า เอาไปไว้กลางแจ้งตากน้ำค้างไม่ได้ครับผมเป็นเชื้อรานะครับผม วัวกินเข้าไปไม่ดีครับเป็นโรคครับผมก็เอามา เซฟไว้ตรงครัวไทยก่อนครับผม นี่ก็ทำการติดรางน้ำนะครับเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีฝนลงมานะครับแต่ก็ลงไม่เยอะนะครับผม แต่ก็พอเปียกอยู่ฮะ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้ <coughs> ฝุ่น พี เอ็ม เยอะนะครับทั่วกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีการทำฝนเทียมนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง บางพื้นที่นะครับผมแล้วก็ หน้าฝนปีนี้ก็จะมาเร็วนะฮะ ปรากฏการณ์ปีแล้วเอมินโยปีนี้ลานินญานะครับผมลานินญาก็จะมีฝนตกชุก ฝนตกดีตกเร็ว ปีนี้นะครับผม <coughs> หน้าฝนจะมา เร็วมาก่อน นะครับกว่าทุกปีนะอันนี้ก็ <coughs> ติดตั้งรางน้ำนะครับผมช่วง ค่ำหกโมงกว่านะครับหกโมงกว่าก็มืดแล้วฮะเข้าหน้าหนาวนะครับ ปีนี้ หนาวยังนู่นนะเดือนกุมภา รู้สึกวันที่สี่ถึงหกจะหนาวอีกที หนาวแบบหนาวมากนะ พอหลังจากนั้นก็จะทยอยเข้าหน้า ร้อนตามปกตินะฮะ แต่ก็ยังไม่ถึงร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องรีบทยอยปลูกพริกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเข้าหน้าร้อนแล้ว พริก ไอ้นี่ยากครับ <laughs> โอเคนี่ก็ บีบนะครับผมตะขอล็อกกับตัวรางน้ำนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผม มืดไวมืดไวหน้าหนาวครับผม มืดไวสว่างช้าครับอันนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับ กับการทางรางน้ำนะครับผมก็เป็นรางน้ำ พี วี ซี นะครับผม ก็ชุดนี้ก็งบประมาณ ซื้อของ นะครับผมทั้งหมดก็ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ระยะความยาวทั้งหมดก็สิบสองเมตรนะครับผม สิบสองเมตร นี่ก็เป็นตัวรูระบายน้ำนะครับผมเดี๋ยวค่อยซื้อสายนะครับมาใส่เพราะว่าถ้าไม่ใส่สายนี่ฝนตกหนักๆนี่ดินเป็นรูเลยฮะ เอ่อน้ำ <laughs> เซาะดินเป็นรูแน่สำหรับตรงรูระบายน้ำเมื่อกี้นี้นะฮะ แดดอ่อนๆนะครับผมยามเช้าก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็มาดูไก่ไก่ที่ซื้อมาตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับผมที่ตลาดปลาบ้านโป่งนะฮะก็ซื้อมาจากตัวเล็กๆนะครับผมนี่ก็ผ่านไปสามเดือนก็เลี้ยงกันไปจนลืมเลยฮะ <laughs> ก็โตฮะ มาดูอีกทีโอ้โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเพราะปกติแฟนเขาจะเป็นคนให้อาหารนะครับพวกเป็ดพวกไก่เช้าเย็นนะครับผมผมก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาดูเท่าไหร่นอกจากว่า ล้าง อ่างน้ำนะครับผมให้เป็ดก็จะได้เข้ามาดูนะ เผลอแป๊บเดียวครับโตแล้ว ก็น่าจะอีกรวมๆสองเดือนก็น่าจะได้ไข่นะ ต้องรอหางนางเต็มก่อนครับผม ตอนนี้หางนางยังไม่เต็มถ้าหางนางออกเต็มเมื่อไหร่ก็ได้ใกล้ได้ไข่แล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะปล่อยแล้วฮะ ปล่อยนาง เอ่อออกเดินเล่นข้างนอกครับผมกับพวกเป็ดนะครับผมกับ พวกรุ่นพี่นางนะครับไก่สามสาวนะฮะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวก็พักครับผม ไม่ได้ไข่นะ ช่วงผัดขนนะครับผม เชื่องครับผมสำหรับไก่ไข่นะฮะ นี้ก็ กำลังเก็บเคลียร์พวกใบแห้งๆครับของมะพร้าว มะพร้าวก็ผัดใบ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มผัดใบแล้วใบแห้งอันนี้ก็ เคลียร์กวาดถูนะครับความสะอาดหน้าบ้านนะครับผม นี่ก็ปลา แรดนะครับผมขึ้นมาโชว์ตัวกินอาหารนะครับผมยามเช้านะครับก็เลี้ยงมาสามปีกว่าแล้วครับ โตอยู่ครับตัว ใหญ่ มากเลยครับ รอดอยู่สี่ตัวครับปล่อยไปต้องหลายตัวเพราะว่าโดน <laughs> นกกาน้ำนะครับผมดำน้ำไปกินทุกวันเลยครับวัน วันหนึ่งไม่เว้น วันหยุดเลยครับผมมาทุกวันวันบางวันก็มา สามสี่ ตัวครับช่วงปล่อยลูกปลาใหม่ๆนะฮะ ช่วงนี้ปลาโตก็ไม่ค่อยได้มาแล้วสำหรับนกกาน้ำนะครับ <coughs> ดำน้ำอึดนะดำน้ำเก่งจับปลาในน้ำไวมากครับผม ก็สามารถตัวหนึ่งสามารถกินปลาได้เป็นโลเหมือนกันครับสำหรับปลาตัวเล็กๆ ใส่ลูกปลา ตัวปลาตัวใหญ่ก็ปากเขาเขาเขาก็กินได้ฮะ ปลาตัวระดับสองนิ้วสามนิ้วนะฮะ นี่ก็มา
มาให้
ให้อาหารวัว
อาหารเสริมครับบัว
นะครับผม
ก็ให้
ก็อันนี้ก็จะเป็นเศษ
กล้วยสุกนะครับผมกล้วยสุก
ใบอ้อยนะครับผม
อันนี้ก็เป็นใน <coughs> เศษใบอ้อยครับผม เศษยอดอ้อย พวกยอดอ้อยนะฮะที่เขาตัดช่วงหน้านี้หน้าตัดอ้อยพอดี ก็ลุงอบตไทยข้างบ้านนะครับผมเขาก็เก็บยอดอ้อยมา ให้นะครับผมวันละมัดวันละมัดก็พอดี มียอดอ้อยกินครับผมสลับกับ ฟางข้าวนะครับผม ตอนนี้ก็กินดีนะฮะกล้วยสุกของโปรด วัวชอบจริงครับกล้วยสุก มะละกอสุกก็ชอบครับผม กินทั้งลูกครับมะละกอทั้งเม็ดทั้งเปลือกกินได้หมดครับ ว่าจะลองตำส้มตำให้กินให้กินหรือเปล่าโอ้ย เฮ้ยฟิตกันทำไมอ่ะ
มันแย่งกล้วย
อ่ากำไรทองชอบแย่ง
ครับวันนี้ก็มาตัดเคลียร์ความสะอาดนะครับผมด้านข้างรั้วฝั่งเพื่อนบ้านนะครับผมก็ตัดต้นไม้นะครับผมพวกต้นกระถินพวกต้นมะขามเทศนะครับก็เริ่มจะ <coughs> รกแล้วก็แทงมาฝั่งทาง บ้านผมแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของที่ฝั่งนี้ไว้แล้วนะครับผมก็ที่ติดกันนะครับฝั่งแนวต้นไทรฝั่งแถบบ้านน้อยนะครับผม
ยิ้มหน่อยแล้ว
เริ่มลุกลามแล้วต้นกระถิน <laughs> พอได้ขึ้นทีขึ้นไปกระจุกเลยครับบานเลยครับต้นกระถินครับ <coughs> ต้องรีบกำจัดครับไม่งั้นกำจัดยากครับ